ตัวนี้เป็นตัวอุดนะครับ เป็นตัวเจลนะครับผม ข้างในนุ่มมากเลยครับ มีเจลมาให้นะครับ ข้างในครับดู แต่ข้างในมันก็จะเป็นเหมือนตุ่มผื่นๆครับอู้ บวมอยู่นี่ เห็นกราบสวัสดีวัยรุ่นเจแปนดินแดนซามูไรทุกคนครับ วันนี้พบกับอู๋หลูพชรครับผม วันนี้ครับผมผมจะมาทำคลิป VS และของที่เราจะมาทำคลิป VS เป็นของที่ใครมาญี่ปุ่นแล้วต้องซื้อกลับไปนะครับ เป็นไอเทมเด็ดไอเทมดังนะครับผม ของสิ่งนั้นก็คือ คือ คือ ไม่มาครับเย็ดเคไม่มาเดี๋ยวผมจะถือขึ้นมาเลยครับผม นี่ โอ้โหใส่ถุงดำมานะครับทุกคน ทุกคนคิดว่ามันเป็นอะไรอ่ะ เออผมใส่ถุงดำมา และของสิ่งที่ผมจะทำวาง VS นี่คือเซ็กทอยของเล่นผู้ใหญ่ครับทุกคน อืม What the fuck เป็นของเทนก้านะครับผม มีทั้งสองราคานะครับผม เป็นราคาถูกนะครับผม แปดร้อยยี่สิบ เยนกับราคาแพงนะครับ ห้าพัน กว่าบาทนะ เกือบ หกพัน นะ ผมจะตีเป็น หกพัน นะครับ รวมภาษีด้วย แปดร้อย กับ หกพัน นะครับ ดู เราก็จะมาดูกันเลยครับว่าสองอย่างนี้มันแตกต่างกันยังไงครับ แต่ก่อนที่เพื่อนๆจะไปชมเพื่อนช่วยกดไลค์ กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดรับชมคลิปใหม่ๆของพวกเราครับผมนี่ เราจะมาดูในฝั่งของ อันถูกก่อนนะครับทุกคน นี่อันถูกนะครับผม เป็น แปดร้อยยี่สิบ เยนนะครับผม เป็นครูนะครับผม ยี่ห้อไทก้านะครับผม ครู ไอ้เหี้ยว่ามันเย็นนะครับ เราก็มาดูกันเลยว่ามันใช้งานยังไงนะครับผม อันนี้มันต้องเปิดก่อนหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ผมก็แกะเลยครับผม เฮ้ยกลิ่นไม่มีไม่มีกลิ่นอะไรนะครับผมผมมันมีบอกวิธีอยู่ครับวิธี open นะครับ คือเขาบอกว่าของถูกกับของแพงนะครับ จะต่างกันที่ของถูกนะครับ จะใช้แล้วทิ้งนะครับ เราก็มาดูก่อนว่าข้างในมันมีอะไรบ้างนะครับ เราแกะออกมาแล้วนะครับ นี่มันก็จะให้แกะออกชิ้นหนึ่ง มันก็ให้ขันออกนะครับผม มันก็จะขันออก อืม อุ้ย อืมพอขันออกมาแล้วครับผม ตัวนี้เป็นตัวอุดนะครับ เป็นตัวเจลนะครับผม ข้างในนุ่มมากเลยครับ มีเจลมาให้แล้วครับ ข้างในครับดูทุกคน แต่ข้างในมันก็จะเป็นเหมือนตุ่มผื่นๆครับอู้
君の虜になってしまえばきっと。
อื เราก็จะมาแกะดูกันเลยครับข้างในว่ามันเป็นแบบไหนครับ นี่ ทุกคนมันดึงออกไม่ได้ครับทุกคน ผมพยายามจะดึง เอ้ยนี่ไงครับ ทุกคนมันมีโฟมอยู่นี่ เห็นไหมครับทุกคนมีเจลมีโฟมด้วย แต่มันเป็น เอ้ยแต่เจลมันเย็นมากนะครับ ดูเจลทุกคนดูเจล โอ้โหล้วงสะเพลินเลยข้างในนะครับ มันมีตุ่ม มันมีตุ่มเม็ดๆนะครับผม ผมอยากเอาให้ทุกคนดูจังเลยครับ ผมแกะออกมาไม่ได้ครับทุกคนเดี๋ยวขอเวลาเก็บแกะแป๊บมันแกะยังไง นี่ครับทุกคนเราแกะออกมาเลยนะครับผม ข้างในนะครับผม นี่ผมแกะออกมาเลย มันก็จะเป็นหลอดเข้ามาใส่ข้างในแบบนี้ครับทุกคน ไม่ออกนะครับผม ผมก็ไม่รู้ทำไมมันถึงไม่ออก และนี่คือแบบถูกนะครับ คือใช้แล้วทิ้งครับทุกคน ต่อไปเราจะมาดูอันแพงกันเลยครับผม นี่คืออันแพงนะครับ ห้าพัน กว่าบาทนะครับผม ห้าพัน กว่าเยนนะครับ ก็ประมาณประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับ อันนี้ นี่ครับผม เราก็จะมาดูอันแพงกันเลยครับทุกคน นี่คืออันแพงนะครับผม
A few moments later.
ซื้อมาก็แพงแกะก็ยากครับ อืม ดูตัวนี้นะครับผมนี่คือตัวที่แพงนะครับผม เอาเอาตัวถูกวางไว้ก่อนอืมนี่คือตัวที่แพงนะครับผมซื้อมาก็แพงแกะก็ยากครับ นี่แกะออกมาแล้วนะครับผมนี่ ก็จะเป็นกล่องแบบนี้ครับอุ้ยอะไรหล่นวะ ข้างในนี่ อันนี้น่าจะเป็นเจลหล่อลื่นนะครับผมมีเจลหล่อลื่นมาให้สองอันนะครับ แล้วก็คู่มือใช้งานนะครับผมโอ้โหต้องมีคู่มือใช้งานด้วยอ๋อเวลาใส่นะครับมันก็จะบอกครับนี่เป็นข้างในมันจะเป็นขุยแบบนี้เลยจะเป็นตุ่มเป็นตุ่มแบบนี้เลยนะครับผม เอ้ยเย็ดเข้เออมันก็บอกนะครับผม แล้วมันบอกว่าวิธีการเติมนะครับผมเราก็ไม่รู้ว่าเติมนี่ นี่คือที่เติมเจลมันนะครับทุกคนนี่เติมเจลใส่ตรงนี้นะครับผม และเขาบอกว่ารุ่นนี้นะครับผมเทงก้ารุ่นนี้นะครับสามารถใช้แล้วล้างได้ครับใช้แล้วใช้ซ้ำนำกลับมาใช้ใหม่ครับผมรีไซเคิลนั่นเองแต่การแกะมันผมก็ยังไม่รู้เลยครับว่ามันแกะยังไงขออนุญาตหาวิธีแกะแป๊บอุ้ยแต่มันไม่ได้แบบแข็งเลยนะครับดูมันนิ่มนะครับทุกคนดูกด เห็นไหม มันนิ่มนะ เออ เออมันไม่ใช่แบบแข็งเออตรงนี้จะแข็งแข็งหน่อยนะครับผมตรงนี้ก็น่าจะเป็นรูนะครับผมโอ้มันมีตุ่มข้างในเป็นตุ่มตุ่มตุ่มแบบฝังมุกเลยครับเหมือนมีอะไรฝังมุกเลยผมก็หาวิธีแกะมันต่อไปครับผม
A few moments later.
ขอโทษทุกคนครับที่ทำให้เสียเวลาผมได้ไปนั่งอ่านคู่มือวิธีแกะมันออกมาล้างนะครับวิธีแกะของมันคือนำตรงนี้ครับเห็นตัวอักษรไหมครับแล้วเราก็กดตรงนี้ครับผมกดเข้าไปแรงๆนี่ไงมันก็จะออกมาแล้วครับทุกคน นี่ โอ้ดูผมเอาออกมาครับ นี่ครับผมมันก็จะเป็นแบบนี้เลยข้างใน มันก็ไม่ได้แบบดูน่าเกลียดนะครับตรงนี้ก็จะเป็นแบบมุกเป็นมุกอะไรนะครับนี่ เฮ้ยนี่คือของ และนี่ครับก็เป็นการ VS ระหว่างของถูกกับของแพงนะครับแต่เป็นของเล่นญี่ปุ่นนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับและใครอยากให้ทำอะไรเกี่ยวกับญี่ปุ่นนะครับให้คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับเดี๋ยวผมจะจัดหาทำมาให้ครับผมและคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย